จัวๆคือจุดอ่อนของเซาฉิงค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสัมพันธ์กับพวกเขาเด็ดขาด อาจสิ ถ้าแม่ของเธอได้ยินว่าเธอปกป้องคนนอกแบบนี้ แม่ของเธอจะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหนกันนะ เฮ้ยนี่ยายเสือตัวนี้ไม่อยู่ที่นี่ ดังนั้นลิงจึงครองอำนาจสูงสุด เธอคิดแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ คุณแม่สามีคะทำไมถึงได้พูดจาเสียดสีและประชดประชันฉันทุกครั้ง ที่ฉันคุยกับลูกสาวของฉันกันล่ะคะ อาเซียงน่ะเป็นคนใจอ่อนเลยเรียกเธอว่าแม่ เธอก็คิดว่าตัวเองพิเศษมากอย่างนั้นสินะ อาเซียง พวกเราไปกันเถอะ ใช้ความร่ำรวยของตัวเองมาเอาเปรียบคนธรรมดาอย่างฉัน คอยดูเถอะ ผลกรรมของแกจะต้องตามมาในไม่ช้า <laughs> สมาคมฉุนซี เอ๊ะนั่นมันคุณปู่นี่นา แล้วผู้ชายที่อยู่ข้างๆคุณปู่คือใครกันนะ ไม่มีใครใส่สูทและถือกระเป๋าเอกสารเวลาไปเยี่ยมกันหรอก แต่ว่าคุณปู่ไม่ชอบเอาเรื่องงานกลับมาทำที่บ้านนี่นะ แปลกจังเลยนะ นี่พี่ซือคะ ช่วงนี้คุณปู่ของฉันได้มีส่วนร่วมในโครงการอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ใช่ครับ คุณเจ้าห้ามไม่ให้คนอื่น เข้ามาแทรกแซงนะครับ พี่ซือช่วยดูแล แทนฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ฉันจะไปที่ออฟฟิศเพื่อที่จะดูว่าคุณปู่กำลังทำอะไรนะคะณสำนักงาน นี่เสืออิน แบบนี้มันจะเหมาะอย่างนั้นเหรอ นี่ ฉันรู้สึกสงสัยเพราะว่าคุณปู่ไม่ได้ลงมือทำโครงการใดๆด้วยตัวเองมานานแล้วนะ เอ๊ะ นี่มัน คุณปู่ทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะ คุณปู่คะ คุณวางแผนที่จะซื้อหุ้นในกลุ่มบริษัทของตระกูลเซินหรืองั้นเหรอคะ ทำไมกันล่ะ ใครเป็นคนบอกเธอนะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ว่าฉันสามารถมองทะลุความซับซ้อนของการเคลื่อนไหวทางการเงินต่างๆ ของกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ได้อยู่แล้ว การซื้อกิจการเป็นเรื่องปกติสำหรับกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ แต่ว่าการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้ มันเป็นการเข้าซื้อแบบไม่เป็นมิตรนะคะ แล้วจะยังไงล่ะตราบใดที่ฝ่ายโจทก์ไม่ได้แพ้คดี ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการกระทำโดยเจตนาร้าย กลุ่มตระกูลเซินไม่เคยมีธุรกรรมใดๆกับเรามาก่อน การเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันแบบนี้ เป็นเพราะว่าเย่จัวใช่หรือเปล่าคะ มันก็ใช่นะสิ คุณปู่ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ฉันจะเป็นคนทำให้เย่จัวออกไปจากที่นี่เอง แต่ว่าการกระทำแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปค่ะ ไม่ควรทำนะคะ เป็นเพราะว่าความไร้สามารถของเธอนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ คุณปู่คะ เย่จัวเป็นหลานเพื่อนสนิทของคุณปู่นะคะ ฉันไม่ต้องการให้เธอมาเตือนฉันในเรื่องนี้ เธอน่ะเตือนตัวเองซะเถอะ ว่ากลุ่มบริษัทนี้จะต้องเป็นของตระกูลเจ้าเข้าใจไหม กลุ่มตระกูลเซินกำลังมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ ราคาหุ้นร่วงลงอย่างหนักเลย นั่นน่ะสิ ฉันไม่ไว้ใจบริษัทใหญ่ๆแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันอาจจะยอมเข้าซื้อบริษัทของตระกูลเซินก็ได้นะ ถ้าคุณเซินยอมมาร่วมทานโต๊ะอาหารเดียวกับฉันนะณกลุ่มบริษัทตระกูลเซิน กลุ่มบริษัทมีความมั่นคงภายในดังนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ นี่เป็นกลยุทธ์ที่ทางคู่แข่งใช้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเลยนะครับ ทุกคนในห้องประชุมกำลังรอรัฐมนตรีซูอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมส่งข้อความไปหาเขาตั้ง3ข้อความแล้ว แต่ไม่ตอบกลับเลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่มีคนอยู่เลย ดูเหมือนตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นจะต้องสืบสวนแล้วว่าใคร เป็นคนทรยศองค์กรนะ คือว่าเรื่องนี้ณฐาน หัวหน้าทีมครับ พวกเรากลับมาทำงานต่อได้แล้วครับ ในที่สุดก็กลับมาแล้วสินะ ทำไมทุกคนถึงได้ดูเหนื่อยกันจังเลยล่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้พวกเราวุ่นวายไปหมดเลย ระบบไร้สาระต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดจริงๆเลยนะครับ หัวหน้าทีมหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยที่ฐานมาหลายวันแล้ว คงไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับกลุ่มตระกูลเซินสินะครับ อะไรนะ ช่วงนี้กำลังพูดถึงกันเลยล่ะครับ ยังไงก็ลองดูหน่อยดีไหมครับเนี่ย อาเซียงอาเหอ ครอบครัวของพวกนายเนี่ยเชื่อข่าวที่ไม่มีมูลความจริงแบบนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอกครับ แต่ว่าพ่อของผมอะแก่มากแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยเชื่อครับ ฮัลโหลค่ะ คุณเจ้าหรือเปล่าครับ ผมแปลกใจนะครับที่คุณโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวของผม คุณเย่คะนานแล้วที่คุณไม่ได้มาเยี่ยมกลุ่มบริษัทไม่ดีเลยนะคะ ยังไงก็มาเยี่ยมวันนี้ด้วยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันพูดถึงนะคะณฉุนซีกรุ๊ป คุณหนูเย่การดำเนินการเป็นยังไงบ้าง เลิกพูดคุยเรื่องไร้สาระดีกว่านะคะ มาคุยเรื่องหลักกันเลยดีกว่า คุณสินะที่เป็นคนปล่อยข่าว รายงานเชิงลบทั้งหมดเกี่ยวกับกลุ่มบริษัทของตระกูลเซิน พยายามจะบีบให้ฉันออกจากกลุ่มบริษัท โดยพุ่งเป้าไปที่บริษัทของแฟนฉัน ใช่หรือเปล่านะคะ เย่โจคนนี้ช่างเหมือนกับอาเย่เหลือเกิน แม้ว่าจะเสียเปรียบ แต่พลังอำนาจของเขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าเลยแม้แต่นิดเดียว